สวัสดีครับผมอาหลง Channel นะครับพรุ่งนี้ไม่ซาแต่วันนี้ Channel นะครับผมครับผมมันเอกะมากับออมคือเก่าครับผม อันนี้คือวันนี้เรากับสิพามากินหมักม่วงดองเจ็กสิกรอบประกอบเนาะ
มะม่วง แม่น
อันนี้กะเจียวพริกเกลือครับผมเนี่ยเจียวพริกเกลือนะเห็นคนเมาแบบกินตำหุ่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันน่าเบื่อนะเรากินเปลี่ยนแบบเมนูเนี่ยมาครับมาต้องอย่างไรนะออมใส่เลยทำมือดูแซ่บอยู่แบบอือหือหอมอืมกรอบ
ได้การ
มันเป็นแนวแบบดองสูตรโบราณนะเนี่ย
แม่น
ดองดองเกลืออืมอืมแกงง่วงแกงง่วงชิ้นใหญ่ๆอาจสิไปเร็วมาเร็วเด้อ อี พี นี้นะ
แม่น
อืมไปได้ออมใช่ไหม
แซ่บ อีหนึ่ง
อืมอืมระวังกล้องรูปเฟรนนะ
อ่ะ
อย่ากลับมาอืมอือจุดเก่าเนาะฮะ
แม่น
ถ่ายคลิปชุดเดียวที่กินตำหุ่ง
จุดเดียวกันว่ะ
อืมอืมเนื้อขาวอ่ะพริกเกลือถือว่าแซ่บเนี่ยคุยบักคักอืมอืมอืมแซ่บนัวพาทีง่วงๆแล้วมาเบิ่งเนี่ยโอ้มาจะว่ามากินน้ำเนี่ยซึ้งขึ้นมาเลย
อืม
อืม เป็นไงออม
เปรี้ยวค่ะ อร่อย
อืม ตอนแรกขอจองในห้องน้ำ
อ่า ไผ่เขาเร็วกะเอาก่อน
อืม กรอบกรอบ อืม มาซีนสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะ
อืม ขอบคุณหลายแล้วที่มากินโจ๊กคลิป เยี่ยมโอเคผมใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาหลงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย แซ่บนัวข้าวคั่วสองถุง